ในงานวันเกิดของเจ้าของห้องเสื้อชื่อดังเจ้าหนึ่งเมื่อ 5-6 ปีก่อน ทันทีที่รัฐกรมาถึงในงาน และพูดคุยมอบของขวัญให้กับเจ้าของงานเสร็จ ป้าแจ็คหรือคุณจักรา เจ้าของเวดดิ้งสตูดิโอชื่อดังแห่งยุค ที่กำลังคุยกับคนอื่นในงานอยู่ ก็รีบเดินเข้ามาหารัฐกร และกล่าวทักทายกัน ไงจ๊ะที่รัก มาให้ป้ากอดหน่อยสิ มาเร็วๆ ป้าคิดถึงกัดจะแย่แล้ว พูดจบ ป้าแจ็คก็โผล่เข้ากอดรัฐกรแบบแนบแน่น แถมยังใช้สองมือจับใบหน้าหวานๆของเขา มาหอมซ้ายหอมขวา โดยที่เจ้าตัวก็ได้แต่ยิ้มหวานแล้วก็หัวเราะ แต่ไม่ปัดป้องปฏิเสธอะไร และยังกอดคนสูงวัยกว่ากลับ ไม่เว้นแม้แต่งานวันเกิดของฉันเอง ที่ฉันจำได้แม่นเลย ว่าเห็นป้าแจ็คกอดหอม และแอบใช้มือบีบก้นของรัฐกรอย่างหยอกล้อ โดยที่เจ้าตัวก็ไม่มีการปัดป้อง แถมยังกอดแกตอบด้วยรอยยิ้มอันกว้างขวาง ไหนจะข่าวที่ว่ากัดขนข้าวของออกจากบ้านเธอไป นอนค้างอ้างแรมอยู่ที่บ้านของป้าแจ็คอยู่ตั้งนานสองนาน ก่อนที่เขาจะย้ายเข้าไปคอนโดหรู ที่หลายคนเล่าลือกันว่าป้าแจ็คซื้อให้ และข่าวลือก็ดังมาหลายปีแล้ว ว่ากัดเข้านอกออกในบ้านนั้นมาตลอดหลายปี แล้วเขาจะไม่ใช่เด็กของป้าแจ็คได้ยังไง ไหนจะข่าวกับทั้งดาราและผู้ชายนอกวงการพวกนั้นอีก หรือว่าที่จริงแล้ว เขาเป็นใบกันแน่นะ ถึงได้มีอะไรได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย หลังนั่งนึกถึงเรื่องในอดีตไปได้สักพัก เขาก็บอกให้ฉันลืมตาเหมือนเคย เมื่อฉันเสหลบสายตาและหันหน้าไปมองกระจก ก็ได้เห็นหญิงสาวในชุดไทย ที่แม้ว่ายังไม่ได้ใส่เครื่องประดับสักชิ้น แต่ใบหน้าหวานของเธอ กลับดูสวยงาม ราวกับนางอัปสราที่หลุดออกมาจากในวรรณคดี นับตั้งแต่คิ้วสีดำที่โก่งงาม ราวคันศรของพระอินทร์ ไล่ไปยังสันจมูกที่ดูโด่ง รับกับใบหน้ายาวรีรูปไข่ ปากเรียวบางรูปกระจับสีชมพูโอรสที่ดูสวยงามจนน่าจับมาจูบ และแล้วสายตาฉันก็เผลอมองสบเข้ากับสายตาของใครอีกคนในกระจก ที่กำลังจ้องมองฉันด้วยแววตาที่ดูพึงใจและภูมิใจมาก ก่อนจะเชยคางของฉันให้หันมาสบสายตากับเขาแล้วเอ่ยว่า โอ้ย นี่กัดแต่งหน้าเก่งๆเนอะคุณวา ดูสิ แต่งได้เลิศมาก ได้ยินแบบนั้น ฉันก็ถึงกับเงิบ เพราะตอนแรกคิดว่าเขาจะชมว่าฉันสวยเหมือนเจ้าหญิงในนิยาย แต่กลับกลายเป็นเขาดันชมฝีมือตัวเองด้วยท่าทางสะดีดสะดิ้ง เพราะฉันสวยต่างหากล่ะ ฝีมือหล่อนก็งั้นๆแหละ ฉันพูดพร้อมกับรีบปัดมือเขาออกจากคางอย่างรู้สึกขุ่นเคืองใจ เมื่อเห็นอาการของฉัน เขาก็หัวเราะออกมาเสียงใส และจู่ๆเขาก็รีบจับแขนของฉันเอาไว้ ก่อนจะก้มลงมาใกล้ และกระซิบที่ข้างหูของฉัน ด้วยน้ำเสียงที่ทำให้ขนอ่อนบนลำคอลุกชัน ขนาดคุณวางอน คุณวายังสวยหยาดฟ้ามาดินขนาดนี้ สวยจนกัดแทบจะห้ามใจเอาไว้ไม่อยู่ นี่ถ้าไม่กลัวชุดยับกับหน้าลบ กัดคงจับคุณวากดไปนานแล้วล่ะครับ ไม่มาเล่นตลกเปลี่ยนฟิลอยู่แบบนี้หรอก ฉันรู้สึกแก้มร้อนทันที จนต้องรีบผลักอกให้เขาถอยห่าง แล้วด่าเขาแก้เก้อ คนอะไรบ้ากามชะมัดเลย แต่แล้วคนฟังกลับหัวเราะเหมือนไม่รู้สึกรู้สากับคำด่าว่าของฉัน แล้วเขาก็ลุกขึ้นไปหยิบเข็มขัดสีทองในกล่อง ก่อนจะเดินกลับมาฉุดมือเบาๆ ให้ฉันลุกยืนขึ้น และเขาก็ช่วยฉันแต่งตัว หรือเช็คความเรียบร้อยของชุดที่ใส่ให้ เหมือนหลายๆ ครั้ง เวลาที่เราทำงานด้วยกัน เพราะบางงานฝ่ายเสื้อผ้าก็ยุ่งมาก หรือบางงานที่ไม่ได้ใหญ่มาก ทีมของรัฐกรก็เคยช่วยจัดการให้ทั้งหมด ตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผม หลายครั้งเขาจึงเคยช่วยดูแลเรื่องชุด และเครื่องประดับให้ฉันด้วย หลังจากที่ฉันยืนตีหน้าหงิกอย่างไม่ค่อยจะดูยินยอมพร้อมใจนัก เขาก็ค่อยๆคาดใส่เข็มขัดให้อย่างดูเบามือ เพราะเขาคงกลัวว่ามันจะรัดหน้าท้อง และเจ้าตัวเล็กข้างในจะอึดอัด ก่อนจะเงยหน้ามาพูดกับฉันด้วยน้ำเสียงยั่วเย้า อารมณ์บ่จอยเพราะเมื่อเช้าอารมณ์ค้างใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องหน้าหงิกนะครับ ไว้ยังไงเราค่อยมาต่อกันคืนนี้ก็ได้นะ ฉันตอบกลับคนที่กำลังมอง และเช็คดูว่าเข็มขัดที่คาดรอบเอวฉันมันเรียบร้อยดีหรือเปล่า ไอ้บ้ากัดใครจะไปต่อกับแก อย่าลืมสิว่าเราแค่จะแต่งงานกันในนามเท่านั้นน่ะ เขาเดินกลับไปหยิบสร้อยเพชรที่กล่องเครื่องประดับ แต่ก็ไม่ลืมหันมาตอบฉันด้วยรอยยิ้มกวนๆ แบบเราสองคน คงเรียกว่าแต่งแค่ในนามไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราได้กันแล้ว มันก็แค่ความพลาดพลั้งครั้งเดียวไหมแล้วก็ไม่ต้องมาใส่สร้อยให้เลยนะ คนที่ลุกขึ้นไปหยิบสร้อย ก็เดินวกกลับมาหาฉัน ก่อนจะย้อนถามพร้อมจ้องมองด้วยแววตาวิบวับ เหมือนจำได้ว่า หลายครั้งอยู่นะคืนนั้นน่ะ ว่าแต่คุณวายอยากให้กัดช่วยใส่อย่างอื่นมากกว่าสร้อยหรอครับ อีบ้า ทะลึ่ง ฉันแก้มไม่ได้ยินคำถามที่แสนจะชวนให้คิดลึกแบบนี้ โอ้โหโหย กัดหมายถึงต่างหู คุณวาก็คิดอะไรก็ไม่รู้ บ้าบอ ท่าทางสะดิดสะดิ้งนั้นก็ทำให้ฉันนึกอยากตบคนตรงหน้าอยู่ครามครัน แต่แล้วจู่ๆตอนที่ฉันเบะปากใส่ เขาก็ใช้สองแขนแกร่ง โอบรอบตัวของฉันเอาไว้ ก่อนจะก้มลงมากระซิบที่ข้างหู แล้ววันหนึ่ง คุณวาจะเปลี่ยนใจ พูดจบก็ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ จนฉันต้องรีบหลับตาปี เพราะคิดว่าเขาจะจับฉันจูบ แต่แล้วเขาก็เพียงคลายอ้อมกอดออก และเริ่มคล้องสร้อยรอบลำคอระหงให้ จนเมื่อฉันลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็ส่งยิ้มหวาน พร้อมกับเริ่มจัดสร้อยให้เข้าที่ และเอ่ยขึ้นเสียงกวนๆแหม เสียดายอะดิ โทษทีนะครับที่ทำให้ค้างอีกแล้ว พอดีกัสต้องรีบไปเปลี่ยนชุดกับแต่งหน้าตัวเองน่ะ คุณวาก็อดใจรอนิดนึงเนาะ พูดจบก็ก้าวเดินฉับๆไปทางประตู ส่วนฉันที่เพิ่งหาเสียงตัวเองเจอ ก็อดร้องด่าเขาไม่ได้ อีบ้ากัดโรคจิต ความคิดลามก ส่วนคนที่เดินไปคว้าลูกบิดประตู ก็หันมายิ้มหวานและเอ่ยกับฉัน คุณวาหยิบกำไลในกล่องดูเอาเองนะ แล้วเดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมง กัดจะมารับลงไปข้างล่างนะครับที่รัก จุ๊บจุ๊บ ส่งจูบเสร็จก็ผลุบหายออกจากห้องไป ทิ้งให้ฉันได้แต่ยืนด่าเขา ประหนึ่งด่าลมด่าแล้งเพียงลำพัง หลังจากแต่งตัวเสร็จ ฉันก็รีบเดินลงมาข้างล่างเอง เพราะไม่อยากถูกคนกวนประสาทมารับ ทำให้เด็กในบ้านที่เห็นฉันก้าวเดินลงบันไดมาเอง ถึงกับร้องห้ามเสียงดัง และรีบกุลีกูจอกันมาช่วยประคองฉัน ที่เดินค่อนข้างลำบาก ในชุดไทยซึ่งยาวกรอมเท้า จนก้าวขาได้ระยะสั้นๆเท่านั้น แต่หลังจากฉันนั่งพักได้ไม่ถึง 20 นาทีดี คนหน้าหวาน ที่วันนี้แต่งตัวหล่อเหลา จนออร่ากระจายในชุดไทยสีขาว โจงกระเบนสีทองอาราม ก็ก้าวเดินลงบันไดลงมา ประหนึ่งพระเอกรูปหล่อในละครแนวคุณชาย ฉันที่หันตามสายตาของเด็กในบ้าน ไปเจอช็อตนั้นเข้า ก็รู้สึกตกตะลึงกับความสง่างามของว่าที่สามีในนาม ที่มีรูปร่างสูงโปร่ง ดวงตากลมโตหวานซึ้ง สันจมูกโด่งได้รูป รับกับใบหน้ายาวรี แถมยังส่งรอยยิ้มที่ชวนให้คนมองใจละลายมาให้ แต่ฉันก็แซงทำเป็นไม่สนใจเขา เมื่อเขาทำท่าจะเดินมาสมทบ ฉันก็รีบหันกลับมาคุย เรื่องอาการแพ้ท้องกับป้ารัญญาต่อ จนกระทั่งไม่กี่นาทีหลังจากนั้น รินนาก็เดินนำนายทะเบียนจากเขต กับทนายปกรณ์เข้ามาก่อนเวลา 9 โมงเช้า ทำให้ฉันและคนอื่นๆ ต้องหันไปยกมือสวัสดี และลุกขึ้นไปทักทายแขกของบ้าน รัฐกรเองก็ช่วยจับประคองฉันให้ลุกขึ้นจากโซฟา และเดินเคียงคู่กับฉันไป โดยที่ฉันก็ต้องเล่นละครตามน้ำเมื่อมีคนอื่นอยู่ด้วย ก่อนที่เราทั้งคู่จะรีบเชื้อเชิญทั้งสองท่านให้รับประทานน้ำตามมารยาท หลังจากนั้นพวกเราก็เคลื่อนขบวนไปยังโต๊ะที่ได้จัดเตรียมเอาไว้สำหรับพิธีจดทะเบียนสมรส เมื่อการจดทะเบียนผ่านขั้นตอนที่ฝ่ายชายจรดปากกาเซ็นชื่อของเขา ฉันจึงได้เห็นว่า ตอนนี้รัฐกรกำลังสวมแหวนที่ดูเข้าคู่กับแหวนบนนิ้วของฉันอยู่ และพอเขาเซ็นเสร็จ เขาก็เงยหน้าขึ้นมายิ้มให้ฉัน ด้วยรอยยิ้มอันดูอบอุ่นจริงใจ ก่อนที่นายทะเบียนจะพูดอะไรบางอย่างกับฉัน ฉันจึงก้มหน้าเซ็นทะเบียนสมรส พร้อมแซงตีหน้านิ่ง เมื่อฉันเงยหน้าจากทะเบียนสมรสมาเห็นรอยยิ้มและแววตา ที่ดูเป็นประกายด้วยความดีใจของคนข้างตัว ฉันก็อดรู้สึกแปลกๆขึ้นมาในใจไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกัน ตัวฉันเองก็ตอบไม่ได้จริงๆ ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไรอยู่กันแน่ แต่เมื่อรัฐกรหันไปไหว้ และกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยรอยยิ้ม ฉันก็หันไปยิ้มตอบ และไหว้ขอบคุณเจ้าหน้าที่เช่นกัน ก่อนที่รินนาจะบอกให้ฉันมายืนที่อีกจุด และยกทะเบียนสมรสขึ้นมาถ่ายรูปคู่กับรัฐกร และท่านนายทะเบียน หลังจากนั้นฉันก็ต้องถ่ายรูปคู่กับรัฐกรแค่เพียง2 คน ฉันก็ทำไปตามคิวที่ถูกกำกับ เพราะรู้ดีว่ามันคือการดำเนินการไปตามแผนการที่ตกลงกันไว้ แต่แล้วขณะที่กำลังปั้นยิ้มแบบชื่นบาน ถ่ายรูปคู่กับเจ้าบ่าวป้ายแดง บรรยายญาติของฝ่ายรัฐกร และลูกพี่ลูกน้องหนุ่ม ที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงหลัง9 โมงเล็กน้อย เสียงแหลมๆที่คุ้นเคยเสียงหนึ่ง ก็ดังขึ้น ประหนึ่งเสียงของสายฟ้าที่ฟาดผ่าลงมากลางวง ยี่หว่า แกคิดจะทำอะไรของแกฮะ เมื่อฉันหันไปตามเสียงเรียกนั้น ฉันก็อดตาโตด้วยความตกใจไม่ได้ เจแจน สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่ติดตามมัดหัวใจยัยซุปตาร์ตั้งแต่บทแรกมาจนถึงบทที่ 6 นี้นะคะ แต่แองจี้ไม่สามารถที่จะอ่านบทต่อๆไปได้แล้วล่ะค่ะ ไม่อย่างนั้นจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของเม็บนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการอยากจะทราบบทสรุปค่ะ ระหว่างกัจจังช่างแต่งหน้ากับคุณวาซุปตาคนสวย ก็อยากจะขอเชิญชวนให้เพื่อนๆตามไปอุดหนุนได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ